ทองขึ้นมาขนาดนี้เป็นจังหวะขายได้หรือยังเดี๋ยวมาดูในเชิงเทคนิคกันด้วยนะคะ คุณธนรัชต์ พสวงศ์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะคะทำจุดสูงสุดในรอบ 7 ปี หรือว่าประมาณ 26,250 บาทต่อบาททองคำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลายประเทศค่ะตอนนี้เริ่มมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์อาจจะทำให้ทองคำย่อลงมาบ้างเพราะว่านักลงทุนหันไปถือครองสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นค่ะแต่ก็ยังต้องติดตามสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ในส่วนของข้อตกลงการค้าเฟส1ว่าจีนจะสามารถนำเข้าสินค้าจากสหรัฐตามที่ตกลงกันไว้ได้หรือไม่นะคะ นอกจากนี้ยังมีกรอบของราคาทองคำมาฝากกันด้วยไปฟังกันเลยค่ะ
นะฮะหรือการทำ QE ของสหรัฐอเมริกาก็ถูก พูดมาเป็นประเด็นอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางตลาดเองก็มีการ ประเมินว่าดอกเบี้ยอาจจะมี เข้าสู่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยติดลบได้นะครับแต่ว่าทางเราเองก็ยังประเมินว่าตรงจุดนี้อาจจะน่าจะยังไปไม่ถึงแต่อาจจะ ยังรักษาดอกเบี้ยในระดับต่ำไว้อยู่เนื่องจากว่า QE ก็มีการทำแบบไม่จำกัดวงเงินก็คิดว่าน่าจะเศรษฐกิจน่าจะกลับมาฟื้นตัวและมีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะยาวครับก็คิดว่าอยู่ในกรอบที่แคบลงนะครับสัญญาณทางเทคนิคดูเป็นสามเหลี่ยมครับก็คือจุดสูงสุดเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาแล้วก็จุดล่างก็ปรับขึ้นมานะครับก็ให้ในกรอบแคบลงอยู่ที่ประมาณ 1,680 ถึง 1,720 เหรียญครับถ้าคิดเป็นราคาในประเทศก็คือ 26,700 ก็น่าจะเป็นกรอบบนนะครับแล้วก็กรอบล่างอยู่ที่ประมาณ 25,700 ครับ
คุณธนรัชต์แนะว่าให้รอนะครับรอจังหวะย่อลงมาแล้วค่อยซื้อนะครับแนวรับอยู่ 1,650 เหรียญแนวต้านแรกอยู่ 1,720 เหรียญถัดไปก็เป็น 1,736 เหรียญอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เรื่องที่ต้องติดตามจนถึงปลายปีก็คือเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคะแนนของทรัมป์เริ่มลดลงแล้วนะครับทรัมป์ก็ออกมาแสดงท่าทีที่ทำให้ตลาดปั่นป่วน ยังต้องตามดูเรื่องการคุมการแพร่ระบาดระลอกที่2เพราะว่าหลายประเทศเริ่มที่จะผ่อนคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะครับ ทองปีนี้ยังมองว่าเป็นบวกอยู่คงราคาเป้าหมายทองคำสปอตไว้ไป 1,750 เหรียญราคาในประเทศอยู่ที่ 26,600 บาทต่อบาททองคำนะครับ